อันนี้เป็นอะไรนะปลาหมึก ยังไอ้นี่อยู่นะ
ใช่มาจากตู้อะ
สวัสดีค่ะ Wan Pai Nai วันนี้ว่านจะไปไหนนะคะ จะบอกว่าวันนี้ว่านอยู่ที่ที่ที่เขาบอกว่าซีฟู้ดเนี่ยสดมาก เหมือนมาจากทะเล ขึ้นมาส่งเสิร์ฟถึงปากเราเลยนะคะ แล้วก็ร้านค้าร้านดังๆเนี่ยเพียบเลยอยู่ที่นี่หมดแล้วนะคะ บอกว่าของที่นี่นะสดขึ้นชื่อและ คนเดินเยอะมาก ก็คือที่นี่นะเป็นตลาดสดธนบุรีอยู่ที่ถนนบรมราชชนนีนะคะ
ถึงแล้วร้านที่เราจะมากินในวันนี้นะคะ ชื่อว่าร้านดาตะวันซีฟู้ด บอกเลยว่าร้านพี่ดาตะวันเนี่ย เขามีของสดมากๆเลย กุ้งลายเสือ หอยหวานปลาทูแมงดา ปลาทูนี่นะคะสดๆเลย นี่ปลาหมึกซาชิมิ หอยหวานนะ แล้วก็มีอะไรอีก ปูม้า ปลาเก๋าลายจุด แมงดาทะเล กุ้งมังกร บอกเลยว่าสดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ย ขึ้นมาจากทะเลนะ แล้วก็มาไว้ที่นี่ ให้เรากินเนี่ยแหละในตู้ และร้านนี้นะคะ เขาก็มีบริการทำให้เลย เราอยากได้เมนูไหนนะ บอกเขาได้เลยเขาทำได้ทุกเมนู และบอกว่าอร่อยด้วยนะ นี่เลยย่างกันสดๆเลยนะที่นี่ พอเราเลือกของเสร็จแล้วนะคะ เราก็มานั่งรอที่โต๊ะนี้เลยที่เขาจัดไว้ให้นะ นี่เลยเมนูนี้นะคะ ระหว่างรอเนี่ยเราก็ไปซื้อแซลมอนดองมากินนะคะ อันนี้เป็นร้านดังของตลาดสดธนบุรีเลยนะ บอกเลยว่าน้ำดองเขาเนี่ยนัวมากๆเลย แล้วก็แซลมอนสดด้วย เมนูแรกมาแล้วที่เราสั่งกันไว้นะคะ เป็นกุ้งมังกร โอ้โหดูดิยังสดยังดิ้นน้องยังดิ้นอยู่เลยนะคะ เนื้อมันอะเด้งมากๆ พอกินเข้าไปแล้วก็หวานด้วย นี่แหละ ตัวนี้แหละที่เราเอามา
กินยังไงอะ
พอเรากินเข้าไปนะคะ จะรู้สึกว่าเนื้อกุ้งมังกรเนี่ยมีความหวานนิดๆนะ แต่ไม่หวานมาก แล้วก็มีความเด้งกรุบๆ เวลาเคี้ยวไปนะคะ แล้วก็ พอทานไปสักพักหนึ่งเฮ้ยแล้วมันก็ไม่มีกลิ่นคาวด้วย คือมันมีความสด มากๆเลยนะคะ เขาก็มีวิธีการทำของเขานะ
เอาให้เราด้วย บอกเขาไปซื้อเองเว้ย แกได้หรือเปล่าเนี่ย
อร่อยมาก
อืม
เมนูต่อไปนะคะเป็นปูม้านึ่งนะคะ เมนูนี้เนี่ย บอกเลยว่า ปูม้าที่อื่นอาจจะแบบ รู้สึกว่าเนื้อมันจะลุยๆนะ แต่คืออันเนี้ยมันมาเป็นก้อนเลยเวลาแกะ เป็นก้อนแล้วก็เวลา กัดเข้าไปอ่ะ รู้สึกว่ามันเด้งแล้วก็มีความหวาน พอกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะโอ้โหบอกเลยว่ามัน อร่อยมากๆเลยอ่ะแล้วมันมีไข่ตรงกลางนี่มาให้เราด้วยนะ ของเขาสดจริงๆปูม้านี่คือโอเคชอบเลยค่ะ
วางนี้
อันนี้เป็นอะไรนะปลาหมึก ยังไม่ยังไอ้นี่อยู่นะ
ใช่มาจากตู้อะ
ที่เห็นเมื่อกี้นะคะเป็นปลาหมึกสดๆนะคะจากในตู้เลย เราก็ทำเมนูเป็นซาชิมินะคะเพราะ
เคยลองดิ
ต้องตอนเป็นเด็ก
ว่าอยากลองนะว่า
ฉันเคยกินแล้ว
ปลาหมึกเนี่ยสดๆเนี่ย
ตัวอย่างไหน
รสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ บางคนอาจจะเคยลองทานแล้วนะแต่นี่ยังไม่เคยลองเลยนะ
กินกับอะไร ซีฟู้ดก็ได้เหรอ
ซีฟู้ดแล้วก็วาซาบินิดนึง
จะมาลองวันนี้แหละว่าจะเป็นยังไง
คนวาซาบิเข้าไป
พอกินเข้าไปนะรู้สึกว่า มัน จืด หวานตามนิดหนึ่งแล้วก็
ต้องรออะไรแก ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ได้
ไม่กรอบมากคือแบบมีความเหนียวๆนิดหนึ่งนะ
กินอันนี้ให้หมดก่อน
คือถ้าเกิดเราเอาไปทำเมนูนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือย่างอะ มันจะมีความนุ่มด้วยนะแต่อันนี้มันจะแบบ
อืมตัวใหญ่อะเนี่ย
ใช่
น่าจะเป็นความสดของเขานะบวกกับตัวเขาที่มีความเหนียวด้วยอะ ก็ ประมาณนั้นน่ะค่ะ รู้สึกว่าว้าวไหมก็ ก็เฉยๆนะ แต่ว่ารู้ว่ามันสดจริงแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวด้วยอะ
สุดนูโว กินน้ำใหม่
มาแล้ว
ครับ เอาอะไรนะครับ
อันนี้เหรอ โอเคค่ะ ทำยังไงนะ ดีอ่ะ
ใช้ทำไมใช้มือดิเนี่ย อืม
ยังไม่ได้เลยเนี่ย
มือนี่ ไม่ใช้ทำไม
ร้อนปะ
แต่กายเขาก่อนแล้วกัน
เมนูนี้จะเป็นหอยหวาน เมนูต่อไปนะ เป็นหอยหวาน แล้วพอตอนเอามาเสิร์ฟนะคะ เจ้าของร้านเขาก็แนะนำนะว่า ให้ใช้ตะเกียบอะจิ้ม ดันมันออกมานะคะ หอยหวานคือที่เนี่ยคือชอบมากๆเลย พอไปกินหอยที่อื่นเหมือนมันไม่ค่อยมีเนื้ออะแต่อันเนี้ยคือมันแบบ โอ้โฮแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะตูมๆแบบว่าเนื้อแน่นมากเลยอะค่ะ แล้วพอทานเข้าไปอะ เออมันอร่อยนะ แล้วแบบ มันมีความหวานจริงๆนะ แต่มันหวานไม่มากหรอกหวานติดนิดหนึ่งอะ เออแล้วมันก็นุ่ม บอกเลยเนื้อนุ่ม ถ้าเกิดที่อื่นที่เคยกินมันจะออกเหนียวๆนิดหนึ่งแล้วมันกัดยากอะ แต่อันเนี้ยเออมันออกง่ายแล้วมันก็บวกกับที่เขาย่างแบบ ไม่ค่อยแห้งมากอะคือยังมีความฉ่ำอยู่อะ อันนี้ก็อร่อยนะคะ แต่ว่าก็ต้องแกะทีละอันนิดหนึ่งนะ
อันนี้เรายังไม่ได้จ่ายตังค์เขาใช่ปะ
ใช่ หนีเลยดิ จ่ายทำไมอ่ะ
อันนี้เรายังไม่ได้จ่ายตังค์เขาใช่ปะ ใช่ หนีเลยดิ จ่ายทำไมอ่ะ
เอาหมึกไม่เอาเหรอ โอ้ย
ไม่มี โชว์กล้องด้วย เฮียเขาใจดีด้วยนะ
เอาอีกเหรอ
นี่อะไรอ่ะ
เอาหัวไปเผาให้
เหรอ
ครับ
อันนี้ให้เหรอคะ
ก็หัวเราเมื่อกี้อ่ะพี่เขาไปเผา
อ๋อ โอเค นี่นะคะพี่เขาเอามาให้ ใช่อ๋อหัวอะไรอันนี้ มังกรอ่ะเหรอ
เดี๋ยวเราไปเผาให้ไง
เออว่ะ เขาก็รู้เนาะว่าต้องถ่ายรูปก่อนอ่ะ เดี๋ยวก็เอามาให้ฟรี
เออก็ว่าอยู่ หัวมันจะกินยังไง เวลาไม่เฉยเลย
แต่มันไม่ค่อยออก ไม่ค่อยมีหรอก
ไม่ค่อยมีหรอก